สวัสดีวันเด็กครับ
แต่ เราพอจะเป็นเด็กให้กับเสด็จพี่ได้ไหมเพคะ
ใช่ไหมได้ไหม
อุ๊ยเราเกินกันแล้วเนาะเราเกินกันแล้ว
รู้แล้วได้
ได้ อย่างนี้ดีกว่าเรามาอวยพรน้องๆเด็กๆทุกท่านแล้วกันนะคะ ก็วันเด็กปีนี้นะคะ ก็ขอเป็นนะคะ ให้เด็กทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าดื้ออย่าซนกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าตั้งใจเรียนนะคะวัยเรียนเป็นอะไรที่สนุกที่สุดบอกเลยเราผ่านกันมาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับผมต้องบอกว่าอย่าลืมนะฮะให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันภาคเพียงเรียนหนังสือนะครับเล่นเกมก็อาจจะเล่นได้แต่ว่าน้อยลงนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมใส่ใจเรื่องของการทำงานการทำการบ้านการเรียนนั่นเองนะครับผมวันนี้ฮะขอให้น้องๆทุกคนนะครับมีความสุขได้ของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ ของขวัญจากทุกๆฝ่ายเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เยอะๆนะคะ น้องๆหนูๆจ๋าเพราะว่าโตไปเราก็จะได้มีแบบว่า คนรักคนเอ็นดูคนเมตตามีงานมีเงินนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีวันเด็กค่ะ